นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธรรมชาติความเก่าของพระสมเด็จที่แท้ทันตามที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวถึงนั้น จะมีลักษณะเป็นเช่นไรไม่มีใครจะหาหลักฐานมายืนยันให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมได้ จึงต่างคนต่างจินตนาการกันเอาเองไม่มีข้อยุติ พระพุทธพิมพ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ มีหลักฐานจารึกไว้เป็นตัวเลขไทย 2402 บ่งบอกถึงปีที่สร้างพระคือพ.ศ. 2402 หรือในปี 1859 และถึงปีนี้พระองค์นี้มีอายุ 165 ปีแล้วนะครับ สร้างก่อนปีพ.ศ. 2407 ที่ขรัวโตได้รับสมณศักดิ์เป็นชั้นพระสมเด็จ ซึ่งเป็นยุคเริ่มต้นของการเรียกพระวัดระฆัง ว่าพระสมเด็จ ตามสมณศักดิ์ของท่านสมเด็จโต ส่วนพระที่สร้างก่อนนี้จะเรียกว่าพระพุทธพิมพ์วัดระฆังนะครับ พระองค์นี้มีวรรณะขาวอมเหลือง ซึ่งเป็นสีมาตรฐานของพระสมเด็จวัดระฆังที่พบมากที่สุดครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ด้วยภาพถ่ายขยายจากกล้อง 1000x จะฉายภาพให้ท่านได้เห็นธรรมชาติความเก่าอย่างเป็นรูปธรรม บนผิวพระพุทธพิมพ์วัดระฆังอายุ 165 ปีองค์นี้ ที่เกิดขึ้นตามหลักวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพโดยธรรมชาติ จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
ทักขิเนสวเน ไมหัง อาสุงอนันตราหุโล
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องพระตระกูลเก่าทุกท่านครับ เรามาพบกับท่านใน EPs113 แล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านพบกับพระพุทธพิมพ์วัดระฆัง ซึ่งเป็นอีกบล็อกแม่พิมพ์ของพิมพ์ใหญ่พระประธาน ที่มีองค์พระฐานพระและเส้นซุ้มติดเต็มพิมพ์สวยงามมาก พระเกศเป็นกรวยเอียงซ้ายเล็กน้อย ใบหน้ารูปผลมะตูม ใบหูด้านซ้ายเป็นปุ่มด้านขวาเป็นติ่งยาว ไหล่ซ้ายมีรอยเว้าสองรอย ฐานล่างเป็นร่องรางตื้น สิ่งเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์สำคัญของบล็อกแม่พิมพ์นี้นะครับ แต่บล็อกแม่พิมพ์นี้มีเส้นแซมระหว่างฐานชั้นบนและฐานชั้นกลางเพิ่มพิเศษขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าพิมพ์พระมีความอ้วนล่ำลึกคมชัดสม่ำเสมอทุกส่วน อันสื่อถึงฝีมือระดับสูงของช่างวังหลวง วรรณะขาวอมเหลืองที่เกิดจากส่วนผสมในมวลสารส่วนใหญ่เป็นเนื้อปูนขาว สื่อถึงพระที่สร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายโดยทั่วๆไป เม็ดมวลสารพิเศษมีหลายชนิด มีให้เห็นได้อย่างประปราย การตัดขอบข้าง ชิดเส้นกรอบตัด รอยตัดและการลบเหลี่ยมขอบตัดด้านหลังพระดูเรียบร้อย แผ่นหลังราบเรียบสม่ำเสมอ หมายถึงการตั้งใจกดอัดเนื้อพระลงบล็อกแม่พิมพ์ ด้วยแรงกดที่สม่ำเสมอกันทั่วทั้งแผ่นหลัง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า จะได้พระที่สวยสมบูรณ์เต็มบล็อกแม่พิมพ์ทางด้านหน้า สังเกตได้จากความคมชัดของเส้นแซมเล็กๆที่ออกมาได้อย่างชัดเจนครับ จากเนื้อพระที่มีปูนขาวเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีวัสดุอื่นผสมเพื่อให้เกิดสีเป็นการเฉพาะ มีเม็ดมวลสารพิเศษประปรายไม่มากเพื่อเป็นการประหยัด แต่ก็ยังมีความพิถีพิถันในการกดอัดมวลเนื้อพระลงบล็อกแม่พิมพ์ และการตัดขอบข้าง ช่วยสนับสนุนและยืนยันถึงความสำคัญของการสร้างพระในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ว่าสร้างในวาระพิเศษที่มีช่างฝีมือและแรงงานสนับสนุนจำนวนมาก แต่เพื่อเป็นการประหยัดเนื้อพระประเภทปูนสุกนี้ น่าจะสร้างจำนวนมากเพื่อแจกจ่ายโดยทั่วไป
นังอาสิ เสสะปการสันทิตา
จากหลักฐานที่จารึกไว้เป็นตัวเลขไทย 2402 อันหมายถึงปีที่สร้างพระคือพ.ศ. 2402 ถ้านับถึงปีพ.ศ. 2567 อายุของพระคือ 165 ปี ซึ่งเป็นพระที่สร้างขึ้นก่อนการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยมเพียงประมาณ 10 ปีเท่านั้น ดังนั้นหลักฐานจากปฏิกิริยาเคมีกายภาพบนพื้นผิวพระพุทธพิมพ์องค์นี้ จะต้องมีความใกล้เคียงกันกับธรรมชาติความเก่าที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังยุคพิมพ์นิยมที่เป็นเนื้อปูนสุกเช่นเดียวกัน เปรียบเหมือนกับการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ตัวอย่างในการทดสอบเป็นพระวัดระฆังที่มีเนื้อปูนสุกจำนวน2ตัวอย่าง คือพระพุทธพิมพ์วัดระฆังที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2402 และพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2407 ถึง 2415 ดำเนินการทดสอบในห้องทดลองตามธรรมชาติเดียวกันคือในประเทศไทย ภายใต้การควบคุมของสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศและช่วงเวลาเดียวกัน ผลลัพธ์ของการทดสอบธรรมชาติความเก่า ที่สังเกตได้จากพื้นผิวของพระองค์นี้ จึงเป็นหลักฐานที่สามารถนำไปเทียบเคียงกับธรรมชาติความเก่า ของพระสมเด็จวัดระฆังยุคพิมพ์นิยม ได้อย่างเป็นรูปธรรมที่น่าเชื่อถือมากที่สุด
ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวา
ในปีพ.ศ. 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี โปรดเกล้าให้สร้างเมืองหลวงใหม่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา คือกรุงรัตนโกสินทร์ หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน โดยสืบทอดศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม จากพระราชวังหลวงของกรุงศรีอยุธยา ในการนั้นช่างฝีมือผู้มีภูมิปัญญาด้านศิลปะปูนปั้นจำนวนมาก จากเมืองต่างๆรวมทั้งเมืองเพชรบุรีและกำแพงเพชร ได้หลั่งไหลเข้ามาทำงานในการก่อสร้างพระราชวัง และวัดวาอารามต่างๆในเขตกรุงเทพ ท่านขลัวโตน่าจะได้แนวคิดจากการที่ได้พบเห็นและคำแนะนำจากช่างปูนปั้น ตามวัดวาอารามในที่ต่างๆในขณะนั้น จึงนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างพระวัดระฆัง ด้วยสูตรปูนปั้นในเวลาต่อมานั่นเอง
อนุรุทโธ สาริปุตโตจะ ทักขิเน
สูตรผสมปูนปั้นโบราณเมืองเพชรบุรี เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่ก่อนสมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ใช้ในการปั้นลวดลายต่างๆตามวัดวาอารามในเมืองเพชรบุรีโดยทั่วไป โดยมีอัตราส่วนผสมตามน้ำหนักโดยประมาณดังนี้ 1. ปูนขาวหมักหรือปูนสุกหนัก 5 ส่วน 2. กาวหนัก 1 ส่วน ได้จากการนำกาวหนังสัตว์ 1 ส่วน ต้มในน้ำ 2 ส่วน เคี่ยวไฟจนกาวหนังสัตว์ละลายหมด แล้วจึงเติมน้ำตาลแดงอีก 2 ส่วน เคี่ยวไฟต่อไปจนเหนียวเข้ากันดีก่อนนำไปใช้งาน 3. ทรายละเอียดหนัก 2 ส่วน โดยร่อนทรายในน้ำจนสะอาดแล้วตากให้แห้งก่อนนำไปใช้งาน 4. เส้นใยหนัก 1 ส่วน ได้จากการนำกระดาษฟางแช่น้ำจนยุ่ยดี บีบให้แห้งหมาดก่อนนำไปใช้งาน วิธีการเตรียมให้โขลกเส้นใยกับทรายให้เข้ากันดีก่อน จึงเติมปูนหมักลงไปโขลกให้เข้ากัน สุดท้ายจึงเติมกาวลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วถึงด้วยพาย แล้วโขลกต่อไปจนส่วนผสมเหนียวหนึบได้ที่จึงนำไปใช้งานต่อไป เมื่อแรกถอดพระออกจากบล็อกแม่พิมพ์ ปูนขาวหรือแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่ผสมอยู่ในปูนปั้นบริเวณพื้นผิวด้านนอกของพระ จะทำปฏิกิริยากับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เกิดเป็นแคลไซต์ดังสมการที่ 3 ที่แข็งตัวเป็นชั้นฟิล์มบางใสปกคลุมพื้นผิวภายนอกของพระที่สัมผัสกับอากาศไว้ทั้งหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งผิวด้านในของรูพรุนในเนื้อพระที่อากาศเข้าถึงได้ เนื้อในพระที่เป็นปูนขาวหรือปูนสุกจึงถูกห่อหุ้มด้วยชั้นฟิล์มบางๆของแคลไซต์ ไม่ให้สัมผัสกับอากาศได้โดยตรง จะตกผลึกแข็งตัวอยู่ในรูปของพอร์ตแลนไดต์ที่มีฤทธิ์เป็นด่าง ซึ่งพิสูจน์ได้โดยการขูดเปิดผิวชั้นเปลือกนอกของชั้นแคลไซต์ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกลางออกไปก่อนแล้วจึงทดสอบด้วยการทาผิวของเนื้อในพระด้วยน้ำขมิ้นที่มีสีเหลือง ซึ่งจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเมื่อสัมผัสกับความเป็นด่าง จึงบ่งบอกว่าเนื้อในพระยังคงเป็นปูนขาวหรือปูนสุกที่มีฤทธิ์เป็นด่างนั่นเองครับ เนื้อในพระประเภทนี้จะมีสีขาวตามสีของปูนขาวหรือที่เรียกว่าเนื้อปูนสุก ซึ่งเป็นสีของเนื้อในพระสมเด็จวัดระฆังที่พบเห็นได้มากที่สุดครับ ในช่วงฤดูฝนของทุกๆปี อากาศจะมีความชื้นสูง ไอน้ำจะรวมตัวกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดเป็นกรดคาร์บอนิก ดังปฏิกิริยาตามสมการที่ 4 ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับแคลไซต์หรือหินปูนบนผิวพระสมเด็จ เกิดเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ดังปฏิกิริยาตามสมการที่ 5 ซึ่งของเหลวหนืดนี้จะค่อยเยิ้มไหลจากที่สูงกว่าลงไปสู่ที่ต่ำกว่าบนพื้นผิว ตามแรงโน้มถ่วง จึงเกิดความสูญเสียมวลเนื้อพระในบริเวณพื้นที่สูงและลาดชันด้วยเหตุดังกล่าว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของเนื้อพระและการเปิดผิวสัมผัสกับอากาศด้วย หากมีส่วนผสมของปูนขาวมาก และมีพื้นผิวพระสัมผัสกับอากาศมาก ก็จะเกิดการกัดกร่อนได้มาก การปกป้องพื้นผิวด้วยสารเคลือบต่างๆ เช่นเคลือบรัก เพื่อไม่ให้สัมผัสกับอากาศโดยตรง ก็จะช่วยลดการกัดกร่อนลงได้เป็นอย่างมาก
จิตุปัตถโว
แม้ว่าการกัดกร่อนชั้นแคลไซต์เดิมบนพื้นผิวภายนอกของพระในบริเวณที่สูงและลาดชัน เปลี่ยนให้เป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลเคลื่อนย้ายถ่ายเทอย่างช้าๆออกไปสู่ที่ต่ำกว่าตามแรงโน้มถ่วง แต่ก็ยังคงเหลือสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตเป็นชั้นบางๆเหลวหนืดคล้ายน้ำเชื่อมเคลือบพื้นผิวเดิมอยู่ และเมื่อแห้งแข็งตัวจะเป็นชั้นแคลไซต์ที่บางใส มองลึกลงไปเห็นเนื้อในพระและเม็ดมวลสารที่ฝังอยู่ ดูหนึบนุ่มในตา อันเป็นเอกลักษณ์และมนต์เสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆัง นอกจากนี้ยังปรากฏลายเส้นละลอกคลื่นการไหลของสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไว้ให้เห็นบนผิวพระสมเด็จบริเวณนี้อีกด้วย
อัตวีสตินายกา สุเข ติ ทิตามหัง
สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดขึ้น จะมีความหนืดคล้ายน้ำเชื่อมข้น ไหลเคลื่อนตัวตามความลาดชันบนผิวพระสมเด็จ จากที่สูงกว่าลงไปสู่ที่ต่ำกว่าอย่างช้าๆ และเกิดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำออกจากสารละลาย แห้งแข็งตัวเป็นชั้นผลึกของแคลไซต์หรือหินปูน ปกคลุมผิวพระไว้อีกครั้ง ดังปฏิกิริยาตามสมการที่ 6 ซึ่งเป็นการ recrystallization ของแคลเซียมคาร์บอเนต โดยวัฏจักรนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกๆ ครั้งที่สัมผัสกับกรดคาร์บอนิกในอากาศชื้น ดังนั้นความมากน้อยหนาหรือบางของชั้นแคลไซต์ในพื้นที่ต่ำ จึงบ่งบอกถึงความยาวนานของกาลเวลาหรืออายุพระได้เป็นอย่างดีครับ แต่ปฏิกิริยาตามสมการที่ 4 5 และ 6 ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบจะกินเวลาไม่นาน ก่อนที่จะแห้งแข็งตัว จึงทำให้การเยิ้มไหลในขณะที่เป็นสารละลาย ขยับได้คราวละไม่มาก เพราะเกิดการแห้งแข็งตัวไปเสียก่อน
จะมหานาโม อุปสุงวามโสตเก
เป็นภาพขยายในระดับต่างๆกันครับ วัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดมุมมองที่หลากหลาย ในการสังเกตปรากฏการณ์ทางเคมีกายภาพตามหลักการกัดกร่อนในที่สูง ไหลไปทับถมในที่ต่ำ บนพื้นผิวของพระสมเด็จ เพื่อให้ท่านได้เกิดความคุ้นชินและคุ้นตาในการพิจารณาพื้นผิวของพระสมเด็จให้มากยิ่งขึ้นนะครับ และเมื่อคุ้นชินภาพและเข้าใจหลักการดังกล่าวแล้ว ก็จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางเคมีกายภาพ ที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่บนพื้นผิวของพระสมเด็จได้โดยง่าย ถึงแม้บางครั้งท่านอาจจะสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือจากกล้อง 10x ที่มีใช้กันโดยทั่วๆไปก็ตาม หากถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และช่วยคอมเมนต์ติชมรายการด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงหลายๆด้านเพื่อให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ถือเสียว่าเพื่อเป็นกำลังใจและให้คำชี้แนะมือใหม่ในการปรับปรุงการทำคลิปให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณมากนะครับ
เส สาสีติ มหาเถ รา วิชิตาชินะสาวกา
ภาพโดยรวม พื้นผิวภายนอกจะมีสีขาวอมเหลือง ซึ่งเป็นผลมาจากสีของน้ำตาลเคี่ยวที่ถูกผลักดันออกมาจากเนื้อในพระขึ้นสู่ผิวชั้นนอก และถูกละลายหลอมรวมกันกับสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดขึ้น ไหลปรับเกลี่ยตามแรงโน้มถ่วงจากที่สูงกว่าไปสู่ที่ต่ำกว่าบนพื้นผิว และแห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคลไซต์สีน้ำผึ้งใส ปกคลุมพื้นผิวภายนอกของพระไว้อีกครั้ง ซึ่งจะมีความหนาบางต่างกันตามความสูงต่ำของพื้นผิว พื้นที่ใดมีแคลไซต์ที่หนากว่า เช่นตามหลุมบ่อหรือรอยแตกก็จะมีสีน้ำผึ้งเข้มกว่า แต่ก็เป็นเพียงสีของผิวเปลือกนอกบางๆ คล้ายผิวเปลือกหอมของชั้นแคลไซต์เท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่ชั้นแคลไซต์ถูกเปิดออก หรือพระแตกหักก็จะเห็นเนื้อในพระประเภทนี้เป็นสีขาว ซึ่งก็คือสีของสีปูนขาวหรือปูนสุกนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะเคลือบปิดผิวพระทุกด้านไว้ด้วยชั้นรักดำตั้งแต่ช่วงแรกๆที่สร้างพระก็ตาม แต่ด้วยกาลเวลาอันยาวนาน ชั้นรักดำได้หลุดล่อนออกไปจนเกือบหมด คงเหลือไว้ให้เห็นบางส่วนในบริเวณพื้นที่ราบต่ำชิดขอบริมของพื้นที่สูง เพราะถูกสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลลงไปและแห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคลไซต์ทับปกคลุมไว้ก่อน ที่ชั้นรักจะหลุดล่อนออกไป รวมทั้งในร่องรอยแตกหรือหลุมบ่อบนผิวพระที่มีเศษรักดำฝังอยู่ก็จะถูกชั้นแคลไซต์ที่เกิดใหม่ปิดทับไว้ไม่ให้หลุดล่อนออกไปเช่นเดียวกัน ช่วยเน้นร่องรอยแตกให้เห็นเป็นเส้นสีดำทึบใต้ชั้นแคลไซต์ก็ด้วยเหตุนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EPs113 หลักฐานทางธรรมชาติความเก่าบนพื้นผิวพระพุทธพิมพ์วัดระฆัง พ.ศ. 2402 เนื้อปูนสุก ที่เห็นได้จริงด้วยตาของเรา ยังมีอีกหลายองค์ให้ได้ศึกษากันอีกนะครับ ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปาลิโต จารามิชินะปัญจ